สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอาคะแนนในบัตร KTC ไปแลกเป็นเงินคืนนะครับ จริงๆมีหลายอย่างมากเลยนะครับ ตอนนี้คะแนนของบัตร KTC ของผมมีอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า คะแนนนะครับ ไม่รู้จะเอาไปแลกอะไรนะครับ ก็มาดูกันว่ามันสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับ พันแปดร้อย นะ พันแปดร้อย ส่วนใหญ่รูดแค่น้ำมันนะครับ บัตรนี้เอาไว้รูดน้ำมัน มีคูปองนะครับ แล้วก็คูปองก็มีคูปองร้านอาหารต่างๆนะครับ อ๋อ เยอะเหมือนกันนะ พิซซ่า ซิตเลอร์นะครับ โอ้ เยอะเหมือนกันนะ โอเค นะครับ แล้วก็ช้อปปิ้ง เดลิเวอรี่ แล้วก็โรงแรม รีสอร์ท กีฬา หนังสืองานอดิเรกอื่นๆนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ มีมือถือ วันนี้เราจะมาแลกเป็นเครดิตเงินคืนนะครับ ก็กดไปที่เครดิตเงินคืนนะครับ เครดิตเงินคืน แลกรับเครดิตเงินคืนเข้าบัญชี หนึ่งร้อย บาทนะครับ ต่อ เอ่อ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ แสดงว่าผมได้ หนึ่งร้อย นะครับ อ่า มาดูกันนะครับ แลก หนึ่งร้อย แล้วกันนะครับ อ่า ก็จะมีบอกนะครับ เราจะได้รับ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วรายละเอียดก็จะเป็นตึ๊บ แล้วก็เครดิตนะครับ เงื่อนไขคืออะไรนะครับ คะแนน forever ขั้นต่ำที่ใช้แรกหนึ่ง โอเคนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปครับ ก็จะเข้าบัญชีวีซ่าของเรานะครับ โอเค ไป ยืนยันครับ ฟ้าบ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูกันครับ แลกคะแนนสะสม โอเค แจ้งเตือนมานะครับ ก็จำนวนเครดิตเงินคืนได้ที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้จาก พันแปดร้อย เราเหลือ เอ่อ คะแนนเราเหลือ แปดร้อย นะครับ ก็แลกเงินคืนนะครับ เงิน หนึ่งร้อย ก็น่าจะเข้าเครดิตในวงเงินบัตรเครดิตของผมนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆเท่านี้ หรือใครจะแลกอย่างอื่นก็ลองแลกดูนะครับ ดีกว่าปล่อยไว้เฉยๆนะครับ เอาสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ